ราศีมังกร ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจุดสุดท้ายที่รอการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาที่จะพลิก กลับมามีจังหวะเดินหน้า ในเดือนต่อไปขอให้มีกำลังใจฟันธงครับ คือคนเกิดราศีมังกรตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา กลางปีนะ จนถึงปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้ ปลายกันยาที่เราไลฟ์สดเนี่ย และจนไปถึงวันที่สี่พฤศจิกายนดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรคือดาวเสาร์เลขเจ็ดตามรูปเห็นไหม เลขเจ็ด โคจรเดินช้าฝ่าโลกของเราเรียกว่าพักองศามันเลยทำให้คนเกิดราศีมังกรเกิดอาการ เฉื่อยช้ำแฉะหมดแรงหมดกำลังล้าทุกทน นะเกิดอาการฝ่อห่อเหี่ยวในดวงจิตเป็นไหม อีกข้อหนึ่ง บางคน โดนกระทำหน้าที่ซ้ำๆ แสนจะเบื่อเซ็งคนบางคน โดนทำหน้าที่ซ้ำๆแต่ชอบอยู่แล้วในความเป็นอย่างนี้อ่ะ ไหนใครเป็นไงเออสภาพมังกร ทีนี้ในเดือนนี้เนี่ยมีดาวดวงหนึ่งเลขสามคือดาวอังคารโคจรมาเล็งลัคนาราศีมังกรถ้าพูดถึงข้อดีก็มีข้อเสียก็มีข้อเสียเนี่ยมังกรเนี่ยคือมังกรทะเล ทีนี้ ราศีมังกรบังเอิญเป็นราศีแม่ธาตุดิน นะ แต่ความที่อังคารยกมาเล็งเนี่ย มันก็เลยไม่โดนเกณฑ์นะ อัมพุภุมโม นะ คือ มุมของชะตาที่อังคารยกมาเล็งเนี่ย สิ่งที่ระวังหลังวันที่ สิบเก้าตุลาไปแล้วเนี่ยคืออุบัติเหตุ สิบเก้าตุลาคมไปแล้ว ชาวราศีมังกรต้องระวังอุบัติเหตุระวังคุณมิจฉาชีพ เข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ติดต่อมาทางเรา ในเส้นทาง โซเชียลมีเดียหรือ network ของเทคโนโลยี ตลอดเดือนตุลาคมต้องระวังนะ ข้อดีคือตื่นตัวตื่นเต้นคึกคักขึ้นมาบ้าง และที่สำคัญ ถ้าดูจากดาวการเงิน ดาวการเงินของชาวราศีมังกรโคจรอยู่ในราศีมีน แต่ดาวตัวช่วย คือดาวพฤหัสบดีเนี่ย โคจรพักองศาตั้งแต่สามตุลาคมปีหกเจ็ดไปถึงสิบสามกุมภาพันธ์ปีหกแปด ดังนั้นไอ้ตัวช่วยโครงการโปรเจกต์ต่างๆที่มันจะนำพาน้อมนำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเลยไม่มีตัวช่วยแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งว่า หลังจากวันที่สี่พฤศจิกายนไปแล้ว ดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรที่ว่าโคจรพักองศามาตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยจะเดินหน้า แปลว่าเดือนหน้าดาวประจำตัวเดินหน้า เดือนนี้มันจึงต้องรีบแปลนวางแผน คิด ตั้งต้นตั้งตัวเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวมีอะไรหนุนดวงเสริมดวงเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นมงคลตามโบราณประเพณีที่เคยมีมาในทางโลก ทำใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เรียกว่าพอจะทำได้ เราจะต้องยอมย่อท้อต่อดวงชะตาไหมในเมื่อเรารู้ว่าอาจารย์ก็เป็นคนมีประสบการณ์ในทางอาชีพนี้มายาวนานนะ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังและบอกกล่าวสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกกล่าวให้รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงคือจริงๆเนี่ยถ้าใครดูดวงชะตาเดือนนี้ที่เป็นโหรก็จะรู้ว่า ชาวราศีมังกรยังไม่มีอะไรเริ่มที่จะขยับ เขาก็จบ ดวงชะตาเดือนตุลาคม การเงิน ไม่ขยับการงานนะ เด่นแต่ทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้ผลในสิ่งที่เด่นรอบตัวโอกาสมีแต่ทำไม่ได้เอื้อมไม่ถึง นะ ความขยันยังไม่ค่อยมีนะคนช่วยองค์ประกอบเรื่องราวยังไม่เกื้อกูล เฉาไหม แต่เปลี่ยนใหม่ เห็นแล้วว่าสี่พฤศจิกายนดาวประจำตัวเดินหน้า เดินหน้าแบบมีกำลังวังชาเดินหน้าแบบหลังจากพักมานานจึงมีกำลังที่โดดเด่น และชักนำไปอยู่ในเรือนการเงินแปลว่ากิจกรรมบริบทงานชีวิตที่นำพาไปสู่การเงินและรายได้จะโดดเด่นเป็นสง่าหลังวันที่สี่พฤศจิกายนแปลว่าในเดือนตุลาคมคุณจะต้อง ฟื้นจิต ฟื้นกายมีความหวังลุกฮึดขึ้นสู้เพื่อเริ่มต้นปักหลักลงหลักเราจะกินผลไม้เราปลูกแล้วเราเราไปรอตรงนั้นเราจะได้กินเลยไหมถ้าเราไม่ปลูกก่อนนี่คือความหมายอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีมังกรต้องเข้าใจมันเป็นสภาวะของดวงดาว ตามวัฏฏะของโหราศาสตร์หรือ คัมภีร์ปฏิทินโหร ดังนั้นถ้าพูดถึงงานนะนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาถึงวันที่สิบห้าตุลาคมดาวศุกร์เดินเข้าเรือนการงานเป็นเกษตราธิบดี แปลว่างานมั่นคงแปลว่าสมัครงานได้งานแปลว่าทำงานอยู่มันจะทำงานได้ดี แต่ผลดีอันเกิดจากนายอวย นายช่วยคนสรรเสริญมันยังไม่ได้ไง มันจะไม่ได้หลังสี่พฤศจิกายนดังนั้นจงปิดทองหลังองค์พระปฏิมาจงอดทน อดกลั้นต่อสู้อย่าท้อแท้จงเข้าใจวัฏฏะอย่างนี้เรื่องราวอย่างนี้จึงจะเป็นวิถีให้คุณที่เกิดในราศีมังกรเดินหน้าได้งั้นคุณก็หมดแรงคุณก็เฉา ให้รู้ไว้ว่าดวงชะตาคุณมันจะขับเคลื่อนเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเต็มสูบหลังวันที่สี่พฤศจิกายนในเดือนตุลาคมจึงต้องตั้งหลักเตรียมพร้อมเตรียมการเตรียมเสื้อผ้าหน้าผมเตรียมตัวนะอาบน้ำมนต์พันพิธีผสมน้ำอบคันธมาศเนี่ยนะเอาไปผสมน้ำอาบตัวแช่ตัว เสริมบุญญาราศีนะให้ตัวหอมฟุ้งฟิ้งไว้ก่อนนะ ให้เป็นมหามงคลเสริมไว้ก่อน นะเป็นกำลังที่เกิดจากแรงอธิษฐานบุญของครูบาอาจารย์ในทุกภาคทุกทิศที่ประสิทธิอยู่ในน้ำอบคันธมาศนี้ตามตำรับโบราณของพระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอาง ให้เป็นมหามงคลคุณต้องใช้แล้วต้องมีแล้วต้องมีน้ำอบคันธมาศนี้แล้วนะเห็นไหม อบด้วยเทียนล่ำโบราณตามสูตรโบราณเทียนก็มีมวลสารว่านมหามงคลและของหอมสารพันนะ โอ้สุด เพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้จงมีกำลังใจ คุณฟังนะคุณฟังให้ดีนะพอเข้าปีหกแปดคือปีหน้านะ หลังจาก วันที่ห้าพฤษภาปีหกแปดราหูจะโคจรเข้าเรือนการเงินและเป็นเกษตราธิบดีในรอบสิบแปดปีไปปีครึ่ง คนเกิดราศีมังกรที่รอรวยคุณจะรวยตรงนั้น ก็แปลว่าตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาปีหกแปดถึงยี่สิบสองพฤศจิกาปีหกเก้า นะ เป็นห่วงช่วงเวลาที่ ดาวการเงินโคจรเป็นเกษตราธิบดีในรอบสิบแปดปีที่มั่นคง ในเรื่องเงิน เราเห็นแบบนี้แล้ว ควรจะมีความหวังกำลังใจ วางแผนแล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำไปสู่ความรุ่งโรจน์คือ ตั้งแต่ยี่สิบสองพฤศจิกายนปีหกเก้าไปจนถึงสิบมิถุนายนปีเจ็ดหนึ่งราหูจะโคจรเป็นมหาจักรทับดวงชะตา จะได้ยศได้ตำแหน่งได้ฐานะได้ความมั่งคั่งสูงยิ่งขึ้น ฟันธง เพราะราหูเป็นมหาจักรทับลัคนาราศีเกิด และอยู่ในเรือนคู่มิตร สุดไหม ถ้าเรารู้แบบนี้ของแผนที่ชีวิต เหมือนอาจารย์ที่รู้ว่าไอ้หนู นี่คือบรรดาหมอดูโหรนะ รักษาตัวให้ดีวันหน้าเองจะมีเงินมีบ้านมีรถเป็นของเองเองเองจะมีชื่อเสียงก้องแผ่นดิน เสียงเนี้ยก้องในหูตั้งแต่เราอยู่ชั้นประถม มาชั้นมัธยม ก็เคยนั่งดูกับหมอดูข้างถนน ก็ถ่ายแบบนี้เลยทำให้เรามีความหวังไง เราเลยไม่หมดกำลังใจทุกครั้งที่เราสุดเหมือนเช่นนี้เหมือนกัน อาจารย์บอกไปยาวๆแล้วไปได้ดีถูกต้องไหม ก็ขอให้วิถีนี้จงเป็นวิถีกำลังแล้ว การเปลี่ยนดวงชะตาเนี่ยราศีมังกรมีเทพประจำตัวคือเทพเสาร์ คู่มิตรที่ช่วยเกื้อกูลคือพระราหูต้องใช้เหรียญพระราหูดวงดี ติดตัวอารัธนาอธิษฐานนี่ เป็นมหามงคลโชคเป็นมหามงคลชัย ติดต่อพี่ไอดีแอดวิวปักนั่นแหละเขาจัดส่งให้มีปัญหามาแจ้งอาจารย์ได้เลยนะในคอมเมนต์นี่แหละนะ ดูแลให้เป็นอย่างดีแล้วก็ใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำอาบตัวเป็นไงเสริมเอาไว้ก่อนแล้วก็มีกำลังไปทำหน้าที่ในกิจของตนในอิทธิบาทสี่แล้วเห็นและชิดจากอย่างนี้ไปยาวๆมันโคตรดีเลย อาจารย์จะบอกให้นะตามเวลาที่อาจารย์บอกไปแล้วไปย้อนฟังโคตรดี เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องผ่านไปให้ได้นะ